Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again. ZeUs here. สวัสดีผมครับผมนายซีอุสมาพบกับเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเกมฟรีที่คุณสามารถหาทั้งได้ ใน Steam และก็ในเว็บหลักของมันนะครับผมนะโอ้โห สำหรับวันนี้เราก็ไม่ได้อยู่กับMC 1A1 นะครับผมเวลาที่เราอยู่กับรถถังที่ชื่อว่า Ho-Ro นะครับผมหรือ Ho-Ro อะไรนะครับง่ายๆนะ ก็ <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยนของแป๊บนึง โอเคนะครับ นี่คือ Ho-Ro นะครับผมอะไรนะฮะฮีโฮเฮโฮโอเคถูกละลาลิลูเลโลโอเค Ho-Ro นะครับผมหรือ Ho-Ro นะครับที่พวกเราชอบเรียกกันซะมากกว่านะครับผมหรืออีกชื่อนึงของมันก็คือไฮโลนะครับผมไม่ใช่ละอันนั้น โอเคนะครับผม มันเป็นรถถัง tank destroyer นะครับผมของทางฝั่งจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเอง มันเป็นรถถังที่มีขนาดปืนที่ใหญ่มาก แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับผมแต่มันใหญ่ที่สุดใน rank 1นะครับราคาขนาดปืนใหญ่เนี่ยถือว่าใหญ่มาก แต่การเจาะเกราะของมันเนี่ย ต้องบอกว่ามันต่ำมาก <laughs> มันก็เหมาะสมกับ rank 1นั่นแหละนะครับผมสำหรับไอ้บ้านนี่นะครับ ก็คือแบบว่าโดย เรื่องราวของมันนะครับผมเรื่องราวของมันเนี่ยมันเป็น รถถัง SP เอ้ย รถถัง arty นะครับ artillery นะครับ คือต้องบอกว่าไอ้เจ้าบ้านเนี่ยมันเป็น artillery ได้เพราะว่า มันเป็นรูปแบบ howitzer นะครับผมสำหรับ Ho-Ro <laughs> สำหรับ Ho-Ro เนี่ยมันจะเป็นประเภทรถถังติดปืนใหญ่อัตราจรนะครับ เป็นประเภทนี้เลยนะครับ แต่ว่าในเนี้ย ก็คือแบบว่ามันไม่มีเป็นระบบ แบบมุมสูงอ่ะแบบไม่มีแบบ artillery ลงมาอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า มันเลยเป็นพวก support gun หรือว่าเป็นพวกไม่ใช่ support gun ดิเป็น assault gun ไปเฉยเลยนะครับ แต่ว่าตามของจริงอ่ะมันเป็นArtillery นะครับผมเป็น artillery นะครับ artillery tank อ่ะนะครับ เพราะว่ามันสามารถยิงได้แบบว่ามันเป็นเพราะปืนใหญ่ของมันอ่ะมันเป็นรูปแบบปืนใหญ่อัตราจรนะครับ howitzer นะครับปืนครก เรียกงั้นปืนครก จากแต่ว่าจากรากฐานของมันนะครับรากฐานนั้นสืบเนื่องมาจากทางฝั่งเยอรมันในสมัยสงครามโลกที่ 2 นะครับ ตั้งแต่ปี 1943 จนถึง 1945 ได้มีการผลิตรถถัง artillery คันหนึ่งที่ชื่อว่ากริลหรือว่ากิลเลอร์นะครับผมที่แปลว่าคลิกที่แปลภาษาอังกฤษก็คือ cricket หรือแปลว่าจิ้งหรีดนะครับผมกริลเลอร์เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันนะครับ แต่ว่ากริลนั่นคือแบบว่าเป็นแบบญี่ปุ่นเอ้ยแบบอังกฤษนะครับผมแต่ผมขอเรียกแบบ <laughs> อังกฤษแล้วกันนะกริลนะครับผมรถถัง artillery กริลเนี่ยมันเป็นรถถังที่ใช้ขนาดเดียวกันกับอันนี้เลยนั่นคือ 150 มิลแล้วก็เป็น artillery เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันผลิตออกมาในปี 1943 จนถึง 1945 นะครับผม แล้วก็ สืบเนื่องด้วยเหตุผลนั้นนะครับ ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ อยากได้บ้าง อยากทำบ้างนะครับผมก็เลยแบบว่า ได้มีการ ให้ มีการออกแบบมาแล้วก็มีการผลิตออกมานะครับผมเพียง 12 คันนะครับผม เพียง 12 คันโดยบริษัทมิตซูบิชินะครับผม บริษัทแล้วก็จนกระทั่งสำหรับ การรบของมันนะครับผม มันรบอยู่ประมาณ 2 ครั้งนะครับผมนั่นคือตอนที่ บุกเข้าฟิลิปปินส์นะครับผมตอนที่ญี่ปุ่นบุกเข้าฟิลิปปินส์แล้วก็ ที่สงครามโอกินาวานะครับผมสองที่แต่ก็ 12 คันเนี้ยก็ถูกกำจัดไปเยอะพอสมควรโดยทางฝั่งของอเมริกันนะครับผมอเมริกานั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ารอดมากี่คันนะครับ ไม่แน่ใจ ไม่มีเขียนในนี้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีอยู่บ้างที่รอดออกมาแต่ว่าไม่รู้กี่คันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็เหมาะสมกับมันนะครับผมก็คือส่วนตัวสำหรับ Ho-Ro นะครับผมมันเป็นรถถังที่ ต้องใช้กระสุน SE อย่างเดียว <laughs> กระสุน SE อันเนี้ยนะครับผมอย่างเดียวนะครับไอเนี้ยไม่ค่อยใช้เลยแต่ใช้แต่อันนี้อย่างเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ มันเป็นรถถังที่มีขนาดปืนที่ใหญ่นะครับในที่สุดแล้วใน rank 1นะครับแล้วก็ อำนาจการทำลายของมันค่อนข้างจะสูงแต่ว่าการ โหลดกระสุนของมันอ่ะค่อนข้างจะต่ำ <laughs> แต่ว่า ต่ำสู้ KV2 หรือว่า SU 152 ไม่ได้เพราะว่า SU กับ KV2 เนี่ย มัน 30 วิขึ้นนะครับแต่อันเนี้ยคือ 25.4 วินะครับผม แต่ก็ถือว่าช้าอยู่ดีในสำหรับ rank 1นะครับถือว่าช้ามากๆเลยนะครับ ก็ใครที่จะเล่นเจ้าบ้านี่ก็ต้องระวังตัวให้ดีเพราะว่ามันโหลดช้านะครับยิงแล้วถอยออกมาได้ก็ดีนะครับผม โอเค Type 4 Ho-Ro นะครับ rank 1เรตติ้งอยู่ที่ 1.7 นะครับมีขนาดปืนใหญ่ 150 มิลท้าย 38 Howitzer นะครับบรรจุกระสุนได้ 28 นัด แล้วก็มีปืนกล 7.7 มม. ตรงนี้นะครับผมโง่ๆอันนี้อันหนึ่งนะครับ ก็ช่วยได้บ้างนะนิดหน่อยนะมั้ง <laughs> การหมุนป้อมปืนต้องพูดถึงแล้วนะครับการหมุนป้อมปืนของไอ้บ้าเนี่ยถือว่าน้อยมากๆแต่ว่ามันเงยได้สูงนะครับถือว่าสูงนะ ก็ถือว่าก็ดีนิดนึง <laughs> ดีนิดนึงตอนที่มันเงยได้สูงเลยแหละนะครับ แล้วก็การโหลดกระสุนนะครับอยู่ที่ 25.4 วินาทีแต่ก็ขึ้นอยู่กับ skill ลูกทีมของคุณว่าคุณอัปเกรดไปดีแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าอัปเกรดมาดีอ่ะผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 24.5 วินาทีนะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ แล้วก็เรื่องเกราะนะครับผมด้านหน้า 25 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้าง ด้านข้าง 20 นะครับแล้วด้านหลัง 20 นะครับส่วนทางด้านป้อมปืนนะครับด้านหน้า 25 ด้านข้าง 20 แล้วก็ด้านหลัง 20 ก็คือนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 15.0 ตันนะครับแต่ว่าในของจริงมันหนัก 16.0 ตัน แต่ก็ต่างกันแค่1ตันแหละไม่ <laughs> คงไม่มีปัญหาอะไรอะมั้งนะครับผมกำลังเครื่องที่ 297 SP ที่ 2,000 RPM นะครับผมกำลังเครื่องยนต์เนี้ยผลิตโดยบริษัทมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิคูลเลอร์นะครับผมนะ <laughs> อันนี้อ่านมาดีอันนี้อ่านมาดีโอเค max speed อยู่ที่ 43 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่าเร็วดีเหมือนกันนะครับ แต่มันช้าตรงโหลดกระสุนนี่แหละนะครับ มันก้มได้ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมสายบ้านี่นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ มีทั้งหมด4ตัวเอ้ย4ท่านนะครับ ด้านหลังนะครับผม ต้องบอกว่าจุดอ่อนของมันเนี้ย ต้องบอก คือพยายามเอาด้านหน้ารับอย่างน้อยก็คืออย่างน้อยมันก็มีเกราะนะครับแต่จริงๆก็คือมันสามารถยิงเข้าได้แหละนะครับแต่ว่า อย่างนั้นก็มีบางอย่างที่ช่วยป้องกันเหล่าลูกทีมของพวกเราได้นะครับแต่ว่าดูด้านหลังของคุณดิโคตรโล่งเลยนะครับ แล้วก็รังกระสุนเนี่ยอยู่ใต้เท้าเหล่าลูกทีมของคุณอยู่ด้านหลังของลูกทีมของคุณ เยอะมากนะครับผมดูดิ แทบไปทั่วเลยยิงตรงไหนก็ระเบิดแน่ๆนะครับ แต่ที่แน่คือระหว่างข้างหลังนะครับด้านหลังเรานี่ถือว่า เป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากนะครับเครื่องบินสามารถยิงเราได้ยิงเราเข้าได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ผมตายเพราะ fighter มาก็เยอะนะครับผมบอกไว้ก่อน ตายเพราะ fighter มาก็เยอะแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้ข้างหลังเนี้ยมีอย่างน้อยก็คือไอ้เนี่ยคอยบังอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรังกระสุนก็ตามแต่นะครับ มันก็พอช่วยได้บ้างแหละนะครับผม ก็ที่แน่คืออย่ารับกระสุนไว้มากนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน rank 1นะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปตีกับพวก rank 2บ้างบางทีนะครับแล้วก็การโหลดกระสุนของเราอยู่ที่ต่ำมากๆนะครับถือว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับยิงแล้วก็รีบถอยออกมาเลยจะดีกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่อีบ้านี่เป็นจุดเด่นของมันก็คือกระสุนของมันนะครับที่มันเป็นกระสุน SE ที่มีการเจาะเกราะที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนท่อไอ้บ้านี่นะครับแล้วก็แต่ว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะครับผมก็คือกำลังของมันเนี่ยมวลพลังอำนาจของมันเนี่ยอยู่ที่5กิโลนะครับการระเบิดของมันอยู่ที่5กิโลกรัม ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับถึงแม้ว่าระยะทางจะไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแค่ไหนนะครับผมการเจาะเกราะก็ยังเท่าเดิมนะครับนั่นคือ51มิลนะครับแต่ว่าคุณจะใช้นี้ก็ได้ฮะอันนี้ก็เป็นจุดอันนี้ก็เป็น SP APSE นะครับอันนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือใช้อันนี้กันซะมากกว่านะครับอันนี้คือ มันแบบว่ายิงไกล ยิงไกลแค่ไหนก็ได้การเจาะเกราะก็ได้เท่าประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีอำนาจที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับ แนะนำมาใช้อันนี้ซะดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็อัปเกรดมาแล้วเต็มทุกอย่างแล้วนะครับผม ประมาณนี้นั่นแหละนะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลย ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยนะ ไม่ไหวแล้ว ผมได้ M41A1 Walker Bulldog ของทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วนะครับผม แต่ก็ต้องมานั่งทำ part ของมันนะครับ modify ของมันอีก โอเคนะครับ ก็ความเร็วของเราก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การเงยของเราค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็การก้มลงมาของเรา ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หันขวา หันซ้ายหันขวาได้นิดหน่อยนะครับผม นิดเดียวเอง นิดเดียวมาก นิดเดียวเอง <laughs> นิดเดียวมากคืออะไรวะพี่หมายถึงว่านิดหน่อยนะฮะแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีปืนกลด้วยนะครับผม ไม่ค่อยช่วยชีวิตอะไรมากมายแต่อย่างน้อยก็คือช่วยแท็กชาวบ้านได้ แล้วก็ตอนเล่นเรียวสิกเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นิดนึงเวลามันยิงเนี่ยมันค่อนข้างจะวิ่งช้าหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะวิ่งช้าหน่อยแต่คุณก็ต้องกะหน่อยนิดนึง เพราะว่ากระสุนแม่งใหญ่นะครับ <laughs> กระสุนแม่งใหญ่ แต่ว่านัดเดียวจอดนี่เหมือน KV2 เลยนะครับ ผมการันตี ถ้าคุณยิงโดนดีๆนะ เออ จบ นี่ไงไอ้บ้าเอ้ย ไอ้นี่ไอ้ข้างหลังจะดันตุดกูทำไม กูจะถอย ไอ้บ้าเอ้ย เอาไอ้นี่ลืมกดดู ตะกี้มันยิงด้านหน้าเข้าอะทีเดียวเลย พอได้รีวิวM41A1 ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับผม ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อทางอื่นต่อแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะญี่ปุ่นมาเยอะมากเลยอ่ะ ญี่ปุ่นเรียงมาเลยอ่ะนะครับ จริงๆไม่มีอีกเยอะนะ จริงๆก็อยากจะว่ารีวิวมันให้หมดเลย ตั้งแต่ rank 1ยัน rank 3 หรือว่าเท่าที่ได้มาทั้งหมดเนี้ยนะครับ ก็อยากจะรีวิวให้หมดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีบางคนเริ่มเบื่อแล้ว โอ้โห ราตรีนี้ยังอีกยาวนานทุกท่าน <laughs> โอ้โห ด่านกลางคืน นานๆทีจะมาโผล่ด่านนี้เนี่ย ปกติจะอยู่ช่วงเช้าถูกปะ ช่วงเช้าเช้ากลางวันกลางวันอะไรอย่างงี้ โอ้โห กลางคืน เนี่ย กลางคืนเนี่ย เอาตามจริงนะ ผมอยากให้มันมีสปอตไลท์หรือว่าไฟหน้ารถกันหน่อยก็ดีเนี่ย โดยเฉพาะอีตาแพนเทอร์2อ่ะไอสปอตไลท์ข้างบนอ่ะ มันน่าเปิดได้จริงๆอ่ะ หลังกลางคืนเงี้ยส่องไฟเงี้ยโอ้โหแหลมมากอ่ะ ขอร้องหลักไกจินอย่าให้มีจริง เพื่อความสมจริงเพื่อความสมจริง เอาไว้ส่องสาดใส่หน้า <laughs> ใส่หน้าศัตรูก็ได้ให้มันแบบว่าตาบอดชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตาผ้ามัว เหมือนส่องไฟใส่นั่นน่ะไอ้ฆาตกรในเกม Dead by Daylight อ่ะ <laughs> ให้แบบว่ามันตาบอดชั่วคราว คือระยะเราค่อนข้างจะแย่มากๆเลย <laughs> บอกตามตรง นี่ตะกี้กะแบบพลาดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรโดนก็ดี โดนก็ดีปะ ไม่โดนก็หนี ต้องใส่กระสุนให้ใส่ก่อนฮะแล้วค่อยวิ่ง แล้วก็อาร์ตรีนะครับผมก็ระวังด้วยนะครับ ใน rank 1อาร์ตรีมีผลต่อเราค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะคันของเราที่สุดยอดที่ต้องระวังอาร์ตรี โอเคยังได้อยู่ เกือบพลาดแล้วไงมึงเอ้ย โอ้มีเคนี้ว่ะ ถอยละถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยฮาโกะก็มาอีก เดี๋ยวกูออกไปแป๊บนึงขออนุญาตใส่กระสุนก่อน มันอยู่แถวๆนั้นน่ะ นี่เห็นละเห็นละ มีเคนี้ เก็บเคนี้ก่อนกันเรียบร้อยเคนี้ เคเพนเซอร์2ซีอย่ายิงกูอย่ายิงยิงนั่นแหละโอ้โห โอ้ยเฉียดมาก ยิงเลยยิงให้มันตายสิยิงให้มันตายตายไป มันจะได้มายิงมันจะได้ไม่ต้องมายิงกู โอเคยอดเยี่ยมมากทีมเวิร์ก ขอชมเชย จะตายตัวอื่นพันไหมเนี่ย รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง นั่นคือฮักโกะ ฮักโกะหรือฮักเก๋านั่นเองของเราก็ Ho-Ro หรือไฮโลไม่ใช่แล้วใช่ไหมอันนั้น <laughs> คิดไปเอง มันติดปากเฉยๆขอโทษที <laughs> ถ้าผมพูดว่า Ho-Ro หรือว่าไฮโลนะครับผมก็ต้องพูดถึงว่ามันต้องพูดถึงนะครับนั่นคือ <laughs> ผมเผลอพูดเองนะครับจริงๆมันคือ Ho-Ro นะครับ Ho-Ro อ่ะ ไอ้เครื่องบินเป็ดพวกนี้ก็พยายามจะยิงกูจังเลยเนี่ยให้ตายสิ แล้วก็หันไม่ได้เยอะด้วยเนี่ยประเด็น ยิงไปยิงต่อไปเราก็ยึดตรงนี้ต่อไป สู้ๆพวกมึง หน้าที่ของพวกเองแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> ขี้เกียจเคลื่อนที่แล้ว เอาออกเคนิมา เคนิเคนิเคนิยิง อะไรยิงกูวะ โอ้ย โอเคเครื่องบินจ้า ข้างหลังใครวะอ๋อพวกเรา โอ้ยเครื่องบินก็มาหาอีก นั่นไง อย่างน้อยกลางคืนเนี้ย มันก็พอจะมองเห็นอะไรได้อยู่บ้างนะ แต่ถ้าเป็นในโหมดของ realistic อะด่านกลางคืนเราจะเจอบ่อยมากนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วย โอเคชิบหายโดนเพื่อน โอ้ โดน2คันครับ ไม่สิ3คันเลยโดน3คัน เช7คันแล้ว โอ้โห สุดยอด9คันเหรอเนี่ยอ๋อเครื่องบินลำหนึ่ง แต่ว่ายิงรถถังไป8เฮ้ยทิ้งบอมไป3โอเค ได้8คันก็ดีนะครับ ถือว่าได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่นะครับผม อ่ะไอ้บ้านี่ มึงจะมาไหมมึงจะมาไหมอาร์ตรี่ก็ลงมากูจังเลย นั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไง เออเฮ้ยถอยถอยก่อนถอยก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอถอยก่อนขอถอยก่อน ตั้งนี้ก่อนตะกี้เห็นแวบๆตัวหนึ่ง โอ้ เครื่องบินมาอีกแล้วไปช่วยดีกว่า เครื่องบินที่ระเบิดด้วย ต้องช่วยต้องช่วยไม่งั้นเราเดี้ยง <laughs> ซ่อมอีกได้ไหมเนี่ยกูอยากให้มันซ่อมอีกหนึ่งเลย เล็งตัวหน้าไอเล็งตัวหลังกัน อือหือ โอ้ย สวยอะเออเรียบร้อยได้ สวยอะตะเกีย ฉากสวยมาก ไอ้เครื่องบินเป็ดนี่ ต้องยิงละ โอ้ได้อยู่ ได้ยิงตะกี้ที่ได้อยู่ก็คือยิงโดนนะครับ ไม่ <laughs> ใช่ว่าได้ฆ่ามันได้นะได้เฉย โอ๊ยเครื่องบิน <laughs> อ้าวเรียบร้อยแล้ว อ๋อโดนอาร์ตรี่โอ้โห <laughs> ห่างเป็นเมตร โอ้โหห่างเป็นเมตรอะไอ้พวกนี้ โอ้แต่ได้เยอะอยู่นะครับผม ค่าได้เยอะอยู่นะครับก็โอเคสำหรับรถถังคันนี้นะครับก็ถือว่าร้ายแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าคุณต้องเล่นให้เป็นหน่อยนะครับแล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ามันหันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มันค่อนข้างจะบางนะครับผมพวกอาร์ตรีพวกนี้นะครับจะ ฆ่าเราได้บ่อยมากนะครับผมแล้วก็ระวังหลังตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าข้างหลังคือจุดอ่อนที่สำคัญมาก นะครับและไอตัวที่ตรงเนี้ยและข้างฮอตและอย่างหนึ่งข้างหลังเราเนี่ย มันไม่มีเกราะป้องกันดังนั้นศัตรูสามารถยิงเราเข้าได้ง่ายแต่ถามว่าถ้าอีด้านหน้าเข้าไหมก็คือยังเข้าอยู่ดีนะครับผม <laughs> ก็ยังถือว่าเข้าอยู่ดีนะครับแล้วก็ไอ้ลอดช่องมะละกาตรงนี้นะครับผมก็คือ <laughs> ไอ้ช่องดูตรงนี้นะครับผมซ้ายขวาเนี้ยถ้าศัตรูยิงเข้าเนี้ย มันโดนไอ้บ้านี่นะครับผมแล้วก็โดนไอ้ gunner 2ตัวเนี้ยนะครับผมเพราะว่าถ้ามันยิงเข้าเนี่ยมันลอดเข้าโดนไอ้ข้างหลังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประจำ เคยยิงโดนประจำนะครับ ปืนกลธรรมดาก็สามารถยิงตรงนี้เข้านะครับผมปืนกลธรรมดานะครับอย่างน้อยก็คือฆ่า commander หรือไม่ก็ฆ่า gunner ได้นะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ระวังตัวกันด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ให้ห่างจากชาวบ้านและอยู่ให้ห่างกับพวก <laughs> กับ อาณาเขตอาร์ตรีนะครับผมอาร์ทรีนะครับ โอเคนั่นแหละนะครับประเด็น ที่คุณต้องระวังนะครับ ก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซิลเหมือนเดิมนะครับ คันหน้าก็น่าจะเป็นM41A1 ของญี่ปุ่นนะครับ เป็นคันสุดท้ายของทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วนะครับ ในซีรีส์นี้นะครับ เดี๋ยวกลัวทุกคนจะเบื่อกันนะครับ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพักญี่ปุ่นไปสักพักหนึ่งแล้วไปต่อทางอื่นดีกว่านะครับผม โอเค เห็นมีคนเริ่มบ่นแล้วว่าพี่ผมเบื่อญี่ปุ่นแล้วนะครับผม ก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็เจอกันคราวหน้า แบ่งเวลาเรียนมาเล่นคุณได้ดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่งแรงสูงยิ่งใช้เวลามากขึ้นนะครับผม บาย